เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest นะครับ หลังจากที่อีกไม่กี่วันนี้เนี่ยก็จะถึงต้นเดือนแล้วนะครับซึ่งจะมีตัว ssr ตัวดำตัวใหม่เข้ามานะครับซึ่งก็ไม่แน่ใจนะครับว่าตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวอะไรนะครับเดี๋ยวต้องรอลุ้นกันดูนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยศึกดวลเซิร์ฟจีนดั้งเดิมนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูดีกว่านี่ครับเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะมีทีมไหนนะครับที่โหดๆบ้างแต่บอกเลยครับ อี พี นี้ จีนอส SSR กลับมาพังงาดครับผมโอ้โหตีดีนี่นี่ร้องทั้งทีมนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ทีมแรกกันก่อนเลยดีกว่านะฮะทีมแรกเนี่ยพลังอยู่ที่ ยี่สิบหก ล้านนะครับผมก็จะเป็นกรอบแดงทั้งหมดเลยนะฮะมีซิลเวอร์แฟงมีซอมบี้แมนมีหมาเฝ้าบ้านมีกาโร่มีทัตสึมากิร่างสองนะครับแล้วก็จะมี จีนอส SSR นะครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าแต่ละตัวนี่คือที่สุดของ The Best แล้วนะครับณตอนนี้นะฮะ <laughs> ยังไม่มีตัวไหนมาล้มได้นะครับที่โหดกว่านี้นะส่วนอีกทีมนึงเนี่ยพลังอยู่ที่ ยี่สิบสี่ล้านเก้าแสนนะครับตีเป็น ยี่สิบห้า ล้านละกันก็พลังห่างกันแค่นิดหน่อยครับไม่เยอะนะฮะก็จะเป็นกรอบแดงทั้งหมดเหมือนกันนะครับมีซอมบี้แมนมีหมาเฝ้าบ้านมีซิลเวอร์แฟงมีซุปเปอร์ดักชายนะครับมี จีนอส SSR มีทัตสึมากิร่างสองอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าสองทีมนี้ใครจะชนะนะอยากให้ทุกคนคอมเมนต์นะครับว่าสองทีมนี้เนี่ยใครจะชนะมาเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะฮะใครคิดว่าทีมเมื่อกี้ชนะกดหนึ่งใครคิดว่าทีมนี้ชนะกดสองนะครับไปถ้าพร้อมแล้วนะครับสาม สอง หนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันอ่ะเริ่มแล้วนะครับหมาเฝ้าบ้านทำความเคารพกันทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็ทัตสึมากิร่างสองฝั่งซ้ายได้เปิดก่อนนะครับนี่ดูเหมือนจะยังไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าความแรงเนี่ยมันรอหลังจากนี้ตั้งหากนะเห็นไหม mark จุดสนามพลังไว้แล้วนะครับฝั่งขวาเอาคืนบ้างครับทัตสึมากิร่างสอง ดูครับโอ้โหแต่นี่ขนาดแค่ตีธรรมดานะเลือดหายไปครึ่งหลอดแล้วนะฮะ <laughs> หรือดูว่ากาโร่จะได้ยืนอยู่นานหรือเปล่านะอุ้ยแต่ดูครับ จีดอเลลากระโดดคว่ำมาแล้วครับยิงปืนใหญ่อาร์เซนอลข้ามไปเปี้ยง โอ้โหยี่สิบแปดล้านใช่เปล่าเมื่อกี้ถ้าผมมองไม่ผิดนะครับยี่สิบแปดล้านนะครับเกือบสามสิบล้านนะครับ จีนอต SSR ฝั่งขวาเอาคืนบ้างครับ เปี้ยงเท่าไหร่ยี่สิบสี่ล้านนะครับ หน้าตาผมน่าจะมองไม่ฝาดนะครับเมื่อกี้นี้โอเค เหลือสี่เท่าแล้วนะครับก็จะมีกาโร่กับ จีนอส SSR นะครับหมาเฝ้าบ้านแล้วก็ ซอมบี้แมน ดูครับโอ้โหแต่หมาเฝ้าบ้านนี่ต้องบอกเลยนะครับถ้าปั้นดีๆนี่อึดมากๆนะครับดูเห็นไหมสองฝั่งเอายืนหน้านะครับเรียกได้ว่า แทบจะเป็นซุปเอ่อซอมบี้แมน แทบจะเป็นซอมบี้แมนร่างสองไปแล้วนะครับหมาเฝ้าบ้านนะอึดจริงๆนะครับอึดกว่าซอมบี้แมนอีกนะถ้าเอาตามตรงนะฮะ ดูดิครับ โดน damage ulti ไปสองรอบนะครับเลือดแทบไม่สะกิดเลยนะครับสำหรับหมาเฝ้าบ้านนะครับดู ดูฮะแล้วยิ่งฝั่งซ้ายนี่ยิ่งอึดนะสำหรับใครที่อยากจะปั้นอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับเรื่องความอึดนะถือว่าค่อนข้างที่จะ โอเคเลยเป็นตัวที่โอเคเลยแหละ ดูฮะโอ้โห โหดจริงๆฮะ <laughs> เอาละครับซอมบี้แบร์เปิดได้วงแหวนครับ ไปเยี่ยงยิงตายไหมดอกนี้โอ้โห ไม่ล้มนะครับดู หิวเลือดกลับมาได้อีก โอ้โหอึดกันจริงๆครับ เดี๋ยวต้องรอวัดผลที่ skill ของ จีนอต SSR นะครับนี่ดู ฝั่งซ้ายได้เปิดก่อนนะครับจะสามารถเหมาทีมได้หรือเปล่าต้องรอดูหรือว่าจะพลิกเกมเป็นฝั่งขวาเอาคืนนะฮะ โอ้โหเรียบร้อยครับซูเปอร์ดักตายไปแล้วฮะ จีนอต SSR ฝั่งขวาเอาคืนบ้างครับจังหวะนี้โอ้โหยังครับยังครับแต่ว่าจีนอต SSR ฝั่งซ้ายเนี่ย รู้สึกไฟเริ่มช็อตแล้วนะครับ เลือดนี้หมดขีดละ เดี๋ยวต้องรอดูครับอุ้ย แต่ว่าดอกนี้โอ้โหจะรอดไปได้หรือเปล่า เอาละครับจังหวะนี้ยืนไหวหรือไม่โอ้โหดูครับ เหลือสองตัว damage ยังแรงจัดๆเลยนะครับจีนอต SSR ก็ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งตัวถ้าเอามาปั้นดีๆนะผมว่าเป็นหนึ่งตัวที่โหดมากๆเลยนะฮะสำหรับใครที่จะมาปั้นนะบอกเลยไม่มีผิดหวังนะครับ จีนอต SSR เนี่ยอ่าส่วนมาดูฝั่งของทีม ปีศาจบ้างดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับทีมแรกเนี่ยพลังอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดล้านนะครับก็จะมีฟินิกแมนมีด้วงมีโบรอสมีโกเคสึมียุง SSR นะครับมีเกโรเกโรนะครับเป็นกรอบแดงทั้งหมดส่วนอีกทีมเนี่ยพลังอยู่ที่สามสิบเอ็ดล้านนะครับก็เป็นกรอบแดงเหมือนกันเลยมีโบรอสฟินิกแมนยุงแดงโกเคสึเกโรเกโรด้วงนะครับก็เป็นตัวที่เหมือนเหมือนกันเลยแทบไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าโบลอสใครจะโหดกว่ากันนะฮะอ่าเริ่มแล้วครับ เกโรเกโรได้เปิดก่อนนะครับก็ยังไม่มีอะไรครับได้แค่จำกัดเลือดนะครับหลอดเลือดของฝั่งตรงข้ามไว้ได้แค่นั้นพอ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็มีเลือดหลอดสองของเกโรเกโรเหมือนกันนะครับ เอาละครับโอ้โหนี่ครับความแรงของยุงแดงนะครับตีแต่ละทีนะจ่อหลังนี่แบบโอ้โหโหดจริงๆครับแล้วให้โบลอสตามนะครับ บอกเลยถ้าเรียงมาแบบ ติดคู่กันสองตัวนะครับ โบลอสเปิดยุงแดงตามหรือยุงแดงเปิดแล้วโบลอสตามเนี่ยโอกาสรอดค่อนข้างยากมากๆนะฮะเพราะว่ามันตีแรงจริงๆครับ เนี่ยแล้วมีฟินิกแมนซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับไปเยี่ยงดูครับโอ้โห skill มันจะแรงไปไหนครับนี่ขนาดว่ามีคอของเกโรเกโรช่วยเอาไว้นะหลอดเลือดที่สองยังยุบเกือบหมดหลอดนะครับดูเห็นไหมยุงแดงฝั่งซ้ายที่โดนนะครับแล้วดูฝั่งขวานะครับยุงแดงโดนเนี่ยแทบจะหมดหลอดกันอยู่แล้วนะครับคอเกโรเกโรแทบไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ ดูดิครับโอ้โหเรียบร้อยครับตายไปแล้วครับโบลอส
次は頭取ってあげる。
เดี๋ยวรอ turn ที่สามนะครับเดี๋ยวได้เห็นเลยความแตกต่างนะครับว่าทีมไหนจะรอดทีมไหนจะไปนะครับ เรียบร้อยครับโบลอสตายทั้งคู่ครับสองฝั่งโกเคสึใช้หมัดเพียงควายครับจังหวะนี้ โอ้โหแทบไม่สะกิด <laughs> ฟีนิกซ์แม้เปิดมาจังหวะนี้ครับโอ้โหยังไง โอ้โหไม่เท่าไหร่ครับแต่ยุงสวนคืนไปอีกหนึ่งทีครับ ฟีนิกซ์แม้ฝั่งขวาเอาคืนบ้าง ไปเยี่ยงโอ้โหทุ่มสุดกำลังจริงๆ แต่ยังไม่เท่าไหร่ครับยังไม่ตายอุ้ยเรียบร้อยครับเหลือสี่ต่อห้าเท่านั้นนะครับ ดูดิครับ ยุงแดงนี่ก็สวนแรงมากๆนะ โอ้เบาๆครับหกล้าน ยุงแดง SSR ฝั่งขวาเอาบ้างครับสามล้านหน่อๆครับนิดเดียวหน่อยๆขนาดว่าพลังเยอะมากๆนะพลังสามสิบล้านยี่สิบล้านไปปลายๆแต่ตีกันทีห้าหกล้านนะผมอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆเขาน่าจะใส่ของบล็อก damage หรืออะไรสักอย่างนะครับ มันเลยตีแบบ damage ทำได้น้อยมากๆนะ พอเซิร์ฟไทยเนี่ยพลังแค่สิบล้านนะครับแต่ตีกันทีนี่โอ้โหสิบยี่สิบล้านโผล่ทะลุไปแล้วนะครับมันแรงค่อนข้างที่จะ over เลยนะครับเซิร์ฟไทย <laughs> ไม่เหมือนเซิร์ฟต่างประเทศแล้วดูดิตีกันทีเจ็ดแสนมั่งล้านหน่อยๆมั่งสามล้านมั่งนะครับแต่มันก็จะมีเป็นบางช่วงที่พุ่งทะลุไปแบบสามสิบกว่าล้านสี่สิบกว่าล้านก็มีนะฮะมีอยู่บางช่วง ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันขึ้นที่อะไรนะครับ ดูครับนี่หกล้านหน่อๆเลยครับเรียบร้อยครับก็แพ้ไปนะครับฝั่งสามสิบเอ็ดล้านชนะนะฮะแต่จริงๆพลังก็ห่างกันค่อนข้างเยอะพอสมควรแหละแต่ว่าก็สู้ได้ค่อนข้างที่จะสูสีเลยแหละอ่าโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ